2นิสัยค่ะที่จะช่วยให้ชีวิตของคุณค่ะก้าวไปได้ไกลขึ้นนั่นเองค่ะ อย่างแรกเลยค่ะ นั่นก็คือการบ่นให้น้อยลงค่ะ เพราะว่าการที่คุณบ่นนะคะ เป็นการพูดหรือเปล่งในสิ่งที่คุณไม่ต้องการออกมาค่ะ และจะทำให้คุณค่ะโฟกัสในสิ่งที่คุณไม่ต้องการนั่นเองค่ะ ซึ่งเราควรเปลี่ยนนะคะมาเป็นบ่นให้น้อยลง หรือไม่บ่นเลยค่ะ จะช่วยให้ชีวิตของคุณนะคะก้าวไปได้ไกลขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วหันมาพูดหรือหันมาสนใจ เฉพาะในสิ่งที่เราต้องการให้มันเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ ซึ่งนำไปสู่ข้อที่2นั่นเลยค่ะ นั่นก็คือการที่เราค่ะทำในสิ่งที่เราต้องการให้เพิ่มมากขึ้นค่ะ เพราะว่าถ้าเรานะคะทำในสิ่งที่เราต้องการอยากให้มันเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายหรืองานของเราค่ะ ก็จะทำให้สิ่งเหล่านั้นนะคะเติบโตมากยิ่งขึ้น พัฒนามากขึ้น มีความก้าวไกลไปได้ขึ้นค่ะ ซึ่งทั้งสองอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นนิสัยที่จะทำให้คุณค่ะ ก้าวหน้าไปได้ไกลมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ถ้าใครนะคะชอบคลิปนี้ค่ะ ก็ฝากกดหัวใจ พิมพ์คอมเมนต์ แล้วก็ฝากแชร์ให้ด้วยนะคะ